มาแล้วปู สวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คิดถึงจังเลย
วันนี่เสียไปใส่
ดีแล้วที่เสีย
วันนี่มวนกรุ๊ป
เพราะว่าไหนเรา
กรุ๊ปมาก
เออไหนเราว่า
กรุ๊ปมาก
กรุ๊ปเลยกรุ๊ปเลย
อายะ
กล้องนี้นะครับ M150 ก็จะมีกิจกรรมดีๆให้พี่น้องได้ร่วมสนุกเพียงท่านแค่ add ไลน์กันแลกไลน์กันแป๊บเดียวครับ ก็สามารถเล่นเกมกับพวกเราได้เลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ มาพร้อมๆกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำความสนุกสนานทุกรูปแบบให้กับแฟนๆ
นะ กรรมการ มาถ่ายรูปกับพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับ
พี่น้องชาวสีขอพี่น้องจากบ้านผักไดครับแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์
เป็นไงพี่เปากินข้าวยัง
พอกินแล้ว
ฝากผลงานการแสดงทีมงานสาวน้อย
กินกาแฟโกโก้มันอิ่มแล้ว
อังหูเราน่ารักไหม
เพชรบ้านแพง
ได้ขอหน่อยได้ไหมล่ะ
ถ้าขอต้องใส่คู่กันนะ
ได้ใส่ขี้ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
พี่หมอน
เรียกเหมือนจะฆ่าหันหน้ามาหวัดดีครับ
เออ
สู่หลังเวที
ปู่ไปทาปากได้แล้วค่ะ
การ
ไปย่างไปปุ่นเร็วๆไปเต้น
ที่เรียบร้อย
ไป ก็ไปในกูถ่ายคลิปมึงว่าให้กูร้อยแพ้ไปสิคลิป กูก็ต้องไปต่อคลิปตัว โอ้ยไกลแหม เอาลิเกเล่นแล้วดิ ไปดูลิเกไหม
ลองบอกคร่าวๆได้ไหมเดี๋ยวจะได้
แตงเอาสั่งไม่กินอีกเหรอตี
เอาใส่ไว้มันเป็น
เอาเต่าคือตาหักแท้ ตั้งกับเป็นน่ะเต่ากับเป็นหนาลากหนาลาก
ไอ้เปาทายถึงไฟอยู่บนนะ
เป็นอย่าง ถือกอยู่เป็นอย่างใครเองเลียงอยู่
เบิ่งทาน หากินง่ายบ่
เอ้ยเป็นไงกุ้งสันขี้คาดมันนั่นกับเบิกอันเอาขาตั้งกล้องไว้ซะ
นี่เด้
มันมีหลายมุมแท้
แล้วมันนี่ บอสโจเห็น จะสิมากินง่ายโพดละมา
เออ เนี่ยมันหากินง่ายครับ
บ่ได้กินง่ายปานนั้นมันเป็นลุกพอดีมองที่นั่งก็นั่งบ่ได้ เอ้า
แม่
หมอเจ้าอันไหน
หนูเมียนได้หรือยัง
เบี้ยงจี้เบี้ยงจี้
ป้าเต้นอุ๋งอิงตีนี่
อันนี้เต้นแม่หน่อย
ว่ามันเต้นกรรมการว่า
เต้นแม่หน่อย
อันนี้เต้นไม่หน่อยครับ
เต้นแม่หน่อย
อันนี้ไม่หน่อย
ไม่ได้วิดีสมาลาขนาด
บอพี่ผุนข้างในผุนอีก
อันนี้ไม่หน่อย อันนี้พ่อเอก
บ่แม่นเต้นอุ๋งอิงเนี่ยมีเต้นเดียวเต้นนี่เต้นพี่หมอน
ไม่เต้นองอิงคือเต้นสีขาวข้างบนนะคะ
พี่หมอนหนูอยากได้ทรงผมเหมือนพี่ ตอนเราไปถ่ายโปสเตอร์
เอาวันใหม่เถอะเดี๋ยวดูมือ
อยู่อันนั้นน่ะ ทรงผมอ้อใช่ทรงผมพี่เบลน่ะ
อ๋อเห็นละ
เขาลอน
รู้เบิ่งนึกภาพออกอยู่เพราะเพิ่งดูคลิปไป
ลอนเป็นลอนใหญ่ แต่ว่าปล่อย
ใช่เพิ่งดูคลิปไป
โอเคพี่จะลอนให้
อ๋อหมายถึงว่าพี่หมอนจะทำให้ใช่ไหม
แกทำลอนใหญ่นะ แต่ว่าก็พี่แบงก์ก็จะมาทำทรง พี่โตลองให้พี่แบงค์ดูนะ
บอกแกได้บอกแกได้
ได้พี่แบงค์ไปเหยียบข้างได้หนูจะเอาข้างไหน เอาข้างหลัง ลูกสาวบ่ทันหมู่
รอพี่เองจี้ก่อน
แองจี้ไปใส่ คือว่าท่านเห็นนางไปใส่
นางรอมาส่งตัว
ฮะ
รอส่งตัวมา
มาบ่
จี้ไปกลับบ้าน
อ่ะ
พวกเองกับผม
พวกแก๊งอันนั้น
พวกเองผมกับยาวเนาะผมอีหลีกับยาวอยู่ดิเนาะ
เนี้ยจ้ะ
อืม ตัดไหมไม่ตัดใช่ไหมตัดแต่ข้างหน้าเนาะ
แล้วหนูจะใส่ชุดไหน เป็นสีเหลือง
เอาเสียงคือบรรยากาศใช่เถอะ
ยาว ไม่ชุดข้างในน่ะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดู
เห็นไหม ไปดูลิเกรอได้ไหม
20:50แล้ว
เขาเปิดงานอยู่ใกล้เรียนแล้ว
ครองแชมป์อีกหนึ่งสมัยขวัญใจมหาชนตัวจริง
ทรงไม่สา
อย่าได้ผู้หญิงกับหนูทำเมีย
เก็บแล้วค่อยปล่อยออกมาก็ได้ เอาช่างนั้นเถอะมันได้คิดละ
หญิงแน่ <laughs>
แม่กุ้ง
ไหน ตอนนี้คือได้หมดแล้วไม่เลือกแล้ว
เดี๋ยวหนูเลือก
เมกุ้งมันก็เลือกบ่ได้บ่
ฮะ บ้าได้เลือกอยู่
ชุดได้เป็นกลุ่มมีบ่ มีลาย แม่ชุดกับแม่
ชุดกับแม่คือ เลือกกับลูกกับชุดไหน <laughs> นึกไม่ออกพี่หมอน
ชุดพวกนี้ก็สวย ชุดนี้มีสองสี มีสีแดงกับสีน้ำเงินหนึ่งนะหนึ่งชุดแล้วนะ
ชุดองค์อิงมีจักโตแล้วเนี่ย
นับไม่ได้ อย่านับ
ป๊าด
ข้างบนมีอยู่27ชุด
อยู่กับเจ้าเก็บไว้เนี่ยนะ
ใช่ในรางอีก20ชุด
พี่ใส่ได้สักชุดไหม องค์อิงพี่ใส่ได้จักชุดบ่
ชุดเหลืองใส่ได้
จะไปใส่แผ่เงิน
ชุดเหลือง
ชุดเหลืองมันปรับได้ใส่ได้อยู่
อ้าย เว้ย ยินเสียงลิเกอะไรไปเบิ่งลิเกให้ พี่น้องเราไปเตรียมโตขึ้นอันเพลงกันครับ เห็นเนาะ มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ชาว้ายอยากกินกล้วย
นี่ไงพี่เปา
ขอหน่อยสิหนึ่งอัน พุงออก
บอกว่า บอกว่า
ปอกค่ะ เฒ่าแล้วก็จั่งซี้ล่ะเปียกเอ้ย
ระวังมันหักเด้อพี่เป้า
มันหักใส่บ่ได้หักพี่เอาเข้าปากพี่บ่ได้เอาเข้า
มันสิหักคืออันเจมิงแล้วว่าเมื่อคืนเด้หนูหัวจนหนูเต้นก็สิบ่ได้
ระวังแหน่ เจมี่
แล้วว่าแล้วไปซื้
อ๋อแล้วว่าอ๋อ
อกล้วยก็มา
เออแล้วว่าเขาทวงแล้วว่ามันตัน เจมิ่งเราก็เลยว่า ข่อยก็เลยอั่นด้วยความซื่อข่อยก็เอาอันนั้นมา อืม บีไปยอมคืนเธอแล้วผม พร เนี่ยครับปิยพรนั่งอยู่นะครับนั่นๆย่างไปแล้วนั่นเห็นสะพานล้มเห็นบ่ครับอยู่ในเต็นท์ ละเต้นอะไรนั่นนั่น เปียก เปียก มันมาหา เออครับ
เพียงแต่ว่ามาให้กำลังใจกับน้องๆซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกตัน หรือคุณศักดินันท์สุภาพวรางกูลก็ดี คุณผู้ชง
โอ้ทำไมครูหลู่อยู่เลยอ๋อ
สุภาพวรางกูลก็ดี หรือท่านสจใหม่ นะครับ ที่เป็นคนเขาเรียกว่าคนรุ่น
ได้ แต่งแค่นี้พอนะดูดีนะแต่ห้ามทำเอา dolly eye แบบเมื่อคืนนะ
หรือกำนันตีและกำนันตีไม่ใช่หรือครับ
มันเหมือนแมวเป่า
และก็อีกหลาย ๆ ท่าน ที่จัดงาน เจ้าพ่อบุญเจ้าพ่อศาลเจ้า
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
ประจำทุกปี แล้วสิ่งหนึ่ง